กล้อง
อ๋อ
จะเลี้ยงแม่ก่อน เลี้ยงแม่จนตายก่อนถึงจะมีเมียใช่ไหม
บวชก่อนบวชก่อน บวชก่อน
ฮะ
เอ้ยเลี้ยงบวชก่อนค่อยเอาเมียใช่ไหม
จะเลี้ยง ใช่ไหมฮะหรือว่ากล้องจะเป็นตุ๊ด
อืม
กล้องจะมีเมียไหม
เป็นคนหล่อ หล่อรวย
อุ้ยหล่อรวยเลยใช้
ใครจะเลี้ยงแม่
นี่มันเสีย
ฮะ
ใครจะเลี้ยงแม่
ชัดชัด
หล่อรวยกระจุงไม่ยา
หัวข้าหัวขาเหรอ
เออ เสียฮะใช่ไหมจะเลี้ยงแม่ก่อนใช่ไหม
โอ้เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อ ไม่
กูจะอัดไว้แล้วตอนโตมึงไปก่อนเพื่อนแน่นอนกูว่าอะ
ก่อนเพื่อนไหน
เอาเมียก่อน
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกมันทำก่อนหนูแน่ ป้าวันป้าป้า
ไอ้เกม ไอ้เกมจะเอาเมียก่อน หรือว่าจะเลี้ยงแม่
อะ โอ้เอาเมียก่อนแล้วจ้ะ ทั้งสอง
ฮะ ฮะ
ทั้งสอง
เอามึงแบ่งบุญให้เมียครึ่งหนึ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งนี่หว่า
อ๋อ มึงจะมีเมียน้อยกับมีเมียเมียเยอะเหรอ
ทั้งสองทั้งสอง
ฮะเลี้ยงทั้งเมียเลี้ยงทั้งแม่ เหรอ
เออ
อื้อหือใครมาก่อนระหว่างเมียกับแม่
แม่
แม่ก็ต้องมาก่อนนี่นี่แม่
อืมกูอยากจักหน่อยไหลแม่นี้อยู่
แม่ มึงทำสัตว์
อ่ะแม่กินเขาว
เอ้า
แม่น
โอ้ย
แล้วมีใครจะเลี้ยงพ่อไหมเนี่ย
ป้าวัน
ไม่ไม่ไม่เงินเดือนออกนี่คือ
โอ้ป้าวันเห็นไอ้เกม
ให้แม่กี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันคุยกับหมดไออัน
เปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
ตลอดเลยอ่ะ
มันบอกเงินเดือนออกมันจะให้แม่เบิดเลย
เอาไหน เอาใหม่สิ เงินเดือนออกจะให้แม่หมดใช่ไหม
ได้ให้
ให้แม่
เฮ้ย เอาดีดีๆ
ให้เป็นให้เป็นร้อยให้เป็นพัน
ให้แม่เก็บหมดเหรอ
ไม่แน่ใจ
นะ
ให้แม่เก็บหมดเหรอเงินเดือนอะ
เออ กูอัดไว้ได้นะเนี่ย
ก็ใช่
ให้แม่เก็บกี่บาท
มึงไม่มีวันรวยหรอก
ฮะ
ไม่
มีมีมียี่สิบให้แม่ยี่สิบ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยใครจะเลี้ยงพ่อมั่ง
เออ
สมมุติว่าพ่อแม่เลิกกัน ใครจะไปอยู่กับพ่อ อยู่กับพ่อ
เกี่ยวกาวเลยเสียง
อืมพี่การ์ด
ฮะ
เกี่ยวกาวเลย
พี่การ์ด
ไอเกมอยู่กับพ่อปะ
ไม่แม่
อ้าว
ไม่แม่
มึงอยู่ไหน
อ๋อ อยู่กับเมียไงพ่อ
อยู่กับเมียใหม่
เมียใหม่
อืม
ไม่มีใครไปอยู่กับพ่อแล้วนะสงสารพ่อนะ
การ์ดไง การ์ดการ์ดไม่ใช่แม่
อ้าวพี่การ์ดก็เลือกแม่
การ์ด
ต้องสอง
การ์ดบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ
สามคนนี้ต้องมาอู่น้อยออก
แม่ชอบเอาแม่ชอบเอาการ์ดไปไปฝากคนอื่น
อัวก็ไปอยู่กับเมียใหม่แล้วก็ได้ลูก
จงจงการ์ดไม่ติด
เออ
น้องวันใหม่
แม่
เนี่ย ต้องอู่น้อยออกกันนะ
ตั้งชื่อลูกแล้วด้วย โอ้โห
จับฉลากนะ ถ้าใครได้ไปก็ต้องไปนะ ไปอยู่กับพ่อนะ โอเคไหม จับฉลากกันนะกล้องโอเคไหม ถ้ากล้องจับได้ก็ต้องอยู่กับพ่อโอเคไหม
ไปอยู่กับแม่ปีหนึ่ง
ขายให้เข้านั้นแหละ มัน
ฮะ
มันยังไม่บรรลุนิติภาวะทำอะไรไม่ได้ มันไม่ได้หรอก
ฮะ เกมถ้าจับได้อะไปอยู่กับพ่อเกมไปไหม
คือเกมไหน
เออ
ก็ให้จับฉลากไง ว่าใครจะได้ไปอยู่กับพ่อ
แล้วแล้วแล้วทำไมเราไม่เลี้ยงทั้งสองเลยอ่ะ
เออ
เอาก็ไม่ก็
ไม่ความฉลาดความ
ก็ให้แยกกันแล้วไง
เขาให้เลือกไงเขาเลือกไง
เราฮะ
เขาให้เลือก
เลือกไง
เออ ให้เลือก
ก็ เหมือนพี่ไปกับพี่อะไรนะ
แต่ก็มาหากันได้
เก๋ไก่
แต่ว่าให้ไปอยู่นะเวลาไปนอนบ้านอย่างเงี้ย
ก็อยู่ด้วยกันดิแค่ไม่ต้องนอนใส่ให้กันไง
ไม่ใช่
โอ้
แยกกันอยู่คนละบ้านไง แม่ก็อยู่อุบลพ่อก็อยู่กรุงเทพเนี่ย ใครจะอยู่กรุงเทพ
โอ้แล้วหนูเป็นคนอยู่บนไม่ค่อยได้ด้วย
อ้าวอยู่กับพ่อ ไอ้เกมรู้เลยอยู่กับพ่อ ไอ้นี่ อยู่อุบลใช่ไหมอ่าได้อยู่กับแม่
โอ้ย
ไอ้เกมชัวร์เลยมึงได้อยู่กรุงเทพ
อะไร ไหม
ก็บอกว่าอยู่อุบลไม่ได้ไง พ่อเขาอยู่กรุงเทพเนี่ย
ไม่
ไม่ หนูโตไปหนูจะไป
เออ
หนูจะไปซื้อบ้านใหม่
อยู่กับใคร
แม่
อ้าวมึงจับฉลากได้พ่อนะมึงก็ต้องอยู่กับพ่อ
ขอด้วยโตไปมีบ้านแล้วขอมีห้องห้องส่วนตัวเลย
ทำไมอยู่กับพ่อมันมันเป็นยังไงอธิบาย
อยู่กับพ่อพ่อชอบด่า
ดาว่ายังไง
โอมเป็นขี้เมา
ฮะ ดาว่ายังไง
แม่ไม่ด่าเหรอ
ชอบชอบที่มอตั้งมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วอ่ะ
รู้ได้ยังไงแล้วเพิ่ง
แล้วก็ทะเลาะกับ
โอ้
เกิด
แม่
โอ
แล้วก็ทะเลาะกับแม่โดนแม่ตี โดนแม่ตี
ฮะ
ไม่ค่อยชอบพ่อเท่าไหร่
อ้าว
วันนั้นน่ะไอ้ก้องมันซัดพ่อตรงพ่อไปห้องห้องห้องตัวเองเลยอะ
นี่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 ถามหน่อย ที่ไม่อยากอยู่กับพ่อเพราะอะไร
อะ
เพราะอะไร
ขี้เมา
ใครบอกหนูใครบอก
ขี้เมาน้อยเกม
อะ
ฮะ
ขี้เมา
ที่เมาอย่างเดียว อย่างอื่นน่ะ
แล้วจ้าแล้ว
ตอนเด็กๆชอบตีคนอื่นชอบหาเรื่อง
เออ
รู้ได้ยังไง
กูตอนเด็กๆก็ตีเยอะกว่าแม่ ตอนนั้นน่ะ ตอนแม่ไปทำงานแล้วอะ
ฮะพ่อตีเกมเหรอ
ตอนตอนพ่อไปทำงานเลยใช่ปะเอ้ยตอนแม่ไปทำงานปุ๊บหนูจะไปกับย่าเพราะว่าตีอย่างเดียว
อืม เฮ้ย มึงทารุณลูก กูต้องถ่ายฆาตกรไว้ก่อนเนาะ
น่า น่า น่าจะไปอยู่กับคน คนโรตีนั่นแหละไอ้
ไอ้เกมไอ้ไอ้กล้องเนี่ยต้องอยู่กับพ่อนะ
อ๋อไม่
กล้องเป็นคนรักพ่อไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วพ่อตอนไหนครับมึงอ่ะ
เห็นวันวันนั้นมึงบอกว่าไอ้เกมไปกราบตีนพ่อเลยวันพ่อไปกราบตีนเลยแล้วก็แบบว่า
เออ
เอามึงไปกราบเองดิ
อืม
ได้แล้วกูกราบได้แล้วกูได้อะไรอ่ะ
เมื่อคืนมึงยิงโดนเขางี้กะโหลกมึงอะ
เออ
ไอ้
แล้วทำไมอ่ะ
แม่มึงเนี้ยปัง
เออ
โอ้เมื่อวาน
มึงก็ยังจะไปแม่มึงโหดขนาดนี้มึงยังจะไปอยู่กับแม่
เออ
อืม
ใช่ไหม
พ่อโหดกว่าแม่เพราะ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 แม่เป็นเพราะพ่อเป็น
พ่ออาจจะมายุ่งเราก็ได้นะแม่
ฆาตกรโรคจิต
ไปเวลาพ่อมา เออ ไอ้ย่าถือมีดมาหาลูกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เกมมึงกลัวแม่มึงมากๆใช่ไหม
เออกลัวพ่อ
ใคร
ฮะ
มากกว่า
ระหว่างแม่กับพ่อกลัวใคร
เอาเอาเข้าวะ
สองคน
ฮะ
สองคน
สองคนเลยเหรอ
เดียวคนเดียวไม่ได้
แหม มึงอยากจะเลือกแม่ใช่ไหมฮะ
สองคนเลย
นั่นไง
เลือกคนหนึ่งไม่ได้สักคนเดียวต้องสองคน
มึงพูดเหมือนขี้เมาเลยอะ
เออ
สรุปมึงเมาใช่ไหมเนี่ย
เออมึง
เมาอะไร
เมายาปะเนี่ยมึงเนี่ย
พูดเหมือนไม่จริงใจเลย
เมายาปะเนี่ย
เมาสีตา
ไอ้เกม ไอ้กล้องไปอยู่กับยายที่อุบลนะ
ฮะ
เอาไหม
แม่อาจจะไม่ได้อยู่อุบล
ไม่อยากไปโรงเรียน
แม่แล้วแม่จะกลับไปอยู่อุบลไหมโตถ้าหนูโตไปหนูจะอยู่ที่
ไป
อ่ะดูค่ะ
ต้องส่งเงินให้แม่ใช้
เออ
เอื้อ
ใครจะเลี้ยงแม่
ไหนบอกว่าแม่เคลียร์เองไง
มีเงินทุกบาทให้แม่หมดใช่ไหมกล้อง
ไปอยู่อุบล
โอเคนะ
ดูหน้าหน้าเหมือนขี้เลยอะเอ๊ะ
ถ่ายไว้ด้วยนะ
ฮะ
หึ
ไอ้ไอ้เกมอยู่กับพ่อ
เอ๊ะ
ไอ้กล้องอยู่กับแม่
อะไรยังไม่ได้เรื่องเลย
พี่การ์ดอยู่กับเมีย จบ
ไม่แม่ถ้าหนูถ้าหนูไปอยู่อุบลแล้วหนูจะหางานอะไรทำ
เยอะแยะ
เออ เยอะแยะ
เยอะแยะแล้วอะไร
ไม่ต้องทำไม่มีก็ไม่ต้องทำ
เออ
เอาทำไมอะ
ก็ไม่มีไง
อืม
บ้านเราไม่มีเงินเลยเหรอ
ก็ทำนาไง
อูไม่เอาไปหางานทำดีกว่า
อ๋อไถนาไงเกมไถนาแบบ
จะไปซื้อคอม
เออมันก็ใช้ลงตู่ไทยนะ
ไม่เดี๋ยว
ปกติก็เห็นลุงตู่เขาถ่ายอยู่แล้วนี่
ไม่ ไม่หนูหนูเห็น
พูดเสียงดังไปไม่ใช่บ้านเรา
หนู
คนก็ชอบถูกเยอะแยะ
นี่
อืม
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็นปาริหนูเห็นประยุทธ์
สารภาพมาชอบพี่เป้ย
เออ
ชอบใครเคยมีคนชอบไหมบอกมา
อืม
ถ้าจับได้โดนไล่ออก
แล้วชอบใคร
เอา
ฮะไม่ได้ชอบใครเพราะรออยู่แล้วมีคนจีบตั้งเยอะ
อืม
ไม่มีครับไม่มีเปา เปาไม่ได้จีบครับ
ใครบอกว่า ใครบอกว่ากล้องเหรอ หาพยานมายืนยัน ไม่มีสักคนเลย
แม่ แม่ แม่กับพ่อเขา
ไม่มีเลย
แม่ไอ้กล้องหล่อไหม
ขี้เหร่สุด
หล่อเหมือนแม่เลย
อ้าว ถ้าหล่อเหมือนแม่จะเป็นตุ๊ดนะฮะ
ฮะ
เฮ้ย เออ
หล่อเหมือนแม่จะเป็นตุ๊ดฮะ
เออแม่เป็นผู้ชาย เออ
แม่แม่เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงอะโอ้โอ้ย
อ่ะแล้วหนูเกิดกันมาได้ไง
โอ๊ยโอ๊ยมันเป็นยังไงหืมมันเป็นยังไง
ถ่ายไว้แล้วนะ ทุกคนจะ
ไม่ ไม่ไม่หนูเห็นปารีนามันถ่ายอยู่
เลย
หืม
ยันตกหลุมรักนะ.